3 2อ้าวผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในลิงก์อุพันธ์ใหม่วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft Brain Dead SMP EP 2
ครับผม
อู
อุ้ยโดน้ตีโดนตี
โอ้ยมาเราจะมาเริ่มเล่นเรามาเริ่มเล่น EP 2กัน
เจอแกะก็เอาสักหน่อยเรียบร้อย
ปลา
ใช่
อ้าว
ได้ปะวะอ่ะได้ด้วย โอ
อุ๊ยทำไมของห้มดไว
ทุกคนตอนนี้ผมฆ่าแกะอยู่ตอนนี้
ลงสปาแป๊บ
บนโต๊ะครับ
บ้านคุณอยู่ไหนกันผมไม่รู้
อุ้ย เอานี่เนี่ยบัวจะคุยกับคนดูเดินหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ตอนนี้มัวแต่ฆ่าสัตว์ตอนนี้ไม่ใช่มัวแต่คุยกับคนดูเอ้ยเจอแคมป์แป๊บนึงอย่าพึ่งนะเจอแคมป์คน
เอาไอ้ดี
เฮ้ยเวรกรรมผมเจอแคมป์โจรว่ะเวรกรรมละ
อุ้ยไม้ยังตัดทีเดียวแตกหมดว่ะ
อืม
น้ำโจรของ
พี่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 
พี่
โอ้โอ้โอ้
ของหายไปแล้วงั้นหาเองไปแล้วครับโชคดี
ของหายอ่ะแต่ไม่เป็นไรของเพิ่งเริ่มต้นไม่เป็นไรมาได้มาแล้วได้มาแล้ว
โอ้ my god
อะไรไปเรือวันพีชเหรอเดี๋ยวผมไป
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอ้ยอย่าขุดอย่า
พี่ทัน
อ้ายชิ
เอาใครตายอ่ะ
<laughs> ศักดิ์สิทธิ์พอไหมอะ
อย่างน้อย
ควรครับพวกมึงควักเตียงออกมาซะแล้วก็วาง
ฮะ
ผมไม่มี
ควักกระดองแล้วก็วางคน
ผมมีครับ
ตอนนี้ผมมี
มี คนแก่สร้างบ้านนอกบ้าน
ผล
มาเตียงเดียวกันเนี่ยมา save เนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนเลยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
พี่ไอ้
มาที่บ้านก่อน
มันย้อนมาถึงตอนที่ผมเสือกไปที่รังโจรนะคนอยู่ไหนอ่ะ
มัน save ด้วยกันไม่ได้มัน save ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยโอเค
จบมาวางซะในบ้านเนี่ย
ขอบคุณ
อ่าฮะนะมีโต๊ะค้าป่ะในนี้ไม่มีมั้งอ่ะเดี๋ยวผม
มี
มี
บุญดูนี่ดูนี่
อ่ะนี่
คือผมก็มีอยู่เหมือนกันน่ะไม่เป็นไรเอาไปเป็นแบบเอาไปพกตัว
save ละหนึ่ง save ละหนึ่งอุ้ย
อ่าฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมต้องการดอกไม้
เอาบอก
นี่นี่นี่
สีแดงผมจะทำตรงนี้เป็นเตียงสีแดง
แล้ว
ไอ้นี่เรื่องมากดอกไม้สีแดงอยู่ข้างหลัง
<laughs> เนี่ย โอเค
อุ๊ย
เอามา
ส่งเองเฉยเลย
เป็นไงอบอวลป่ะอบอวลป่ะ
อุ้ย
มันไม่อบอวลมันอบอุ่น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยตกลง้ไป
โอ ยโอ้ยอบอุ่นอย่าทำลายอย่าขุดอะไรออกไปเลยนะใครก็ได้ทำบันไดไต่ขึ้นไปที
จะให้ดูในมือผม เจนรกเขา
ผมมี
หายแบบ
ก็กองคราฟอยู่
จะไปหาให้
นะ
โอ้อบอวลอบอวลโอ้
แป๊บนึงนะ
เร็วสิครับรอขึ้นอยู่ครับ
ไม่มีไม้ <laughs> ไม่มีไม้เพิ่มแล้วเหรอทำไงดีวะ
ต่อสิครับต่อขึ้นไปสิครับ
โอ้โอ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำ
ผมแท้ทุกอย่างที่แท้ได้
ตกน้ำตกน้ำ
เออ
ทำไงดีวะไม่พอเอ้ยตรงนี้ไงตรงนี้ไง อุ้ย มันขุดช้าอย่างเงี้ย
อย่าไปเลาะไม้มันเดี๋ยวมันพังไอ้ดีเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ติดขึ้นมาทำยังไงล่ะเนี่ย
ฮัลโหล
เออนี่
อุ้ย
นี่ไปดิน
โอ้ยโอ้ย
ติดเฮ้ย
ต่อบล็อกต่อบล็อก
เออโอ้ยตก
เอ้า
แล้วต่อ <chuckles> ต่ออะไรดังอย่างนี้เอาขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่ง
สารวัตรกระโดดขึ้นไป เออ
ครับผม
โอ้ยได้ resistance มาใช้ อุ้ย
นะฮะโอ้ย
อ่าฟินเหลือเกิน
เฮ้ยเจอถ้ำเฮ้ยเจอถ่านมาขุดเลยงานนี้ ฮะแป๊บนึงผมมาตัดอุ้ยเจอซอมบี
ผมมี 10 stack มีใครเอามั่ง
้ ไม่ปลอดภัยโอ้ยตายละตายละ
น่าสนแฮะ
เอ้ยผมมีไม้อยู่2 stack เอาไหม
เมื่อกี้บอก10
โอ้ยโอ้ย
stack
อุ้ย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 ตายตายปะวะ
ผมมีไม้เยอะมากอะตอนเนี้ย
อีโกหกนะเด็กไม่ดีเลย
อืม
คือตอนเนี้ยผมมีไม้เยอะมากเลยอะ
ใช่เปล่า
ตายละ ตายละตายละผมเจอที่
เรียกครับ
อยากดู
มันเป็นที่อันตรายเดี๋ยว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 โอ้โหแม่งมีรูไปตรงนี้วะเนี่ย
ผมได้กล่องมาด้วยผมได้เตียงมาด้วย
มาอุดได้ละเดี๋ยวแม่งตก
ก็คือชีวิตพวกเราขาดทะเลไม่ได้ครับอยู่อาศัยตรงไหนต้องติดทะเลตรงนั้น
โอ้ยตายละ
อืม
ผมก็ตัวเองเดินแล้วมันติดหัวแล้วมันก็ตายจุดโอเคมา ผมเจอแหล่งถ่านแล้วถ่านเอาฮะเดี๋ยวผมกลับไปที่บ้านก่อนแป๊บนึงตายละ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 มีของกินไหมเนี่ย เนี่ยจะตายแมวแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ตายแมวพี่แท็กเกิลก๊อปพี่แท็กเกิลฟ้องฟ้อง
<laughs> เนี่ยเจอแล้วเนี่ยเจอพวกคนเนี่ย
อะไรวิ่งตามตูดไปครับพี่ใจหรือเปล่า
อะไรนั่นใต้อ่ะ
อุ้ย
ฮะ ที่บอกว่าเป็นเรือ
มาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อย
เรือ
เรือล้าง
มาปล้นแคมป์โจรก็แล้วกัน
นักโบราณสถานครับจังหวะนี้
เรือของราชาโจรสลัด
โอ้โห นี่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 เฮ้ย
อุ้ยแล้วทางลงมันอยู่ไหนอะ
มีใครรู้ ช่างแม่ง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวตายโอเคโอเคโอเคเรียบร้อยแล้วไม่ใช้ขวานตัดละฮะ
มาแล้วครับ นอนเอานอนไม่ได้เอา monster monster อยู่ไหน
ใช่เหรอ
monster อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
สองคนนอนทีฮัลโหล
นอนไม่ได้ monster อยู่ใกล้
ไอ้
เออนะ นั่นน่ะนั่นน่ะมันก็ยังมีไอ้นี่อยู่เนาะหินทรายเนี่ยไม่เข้าใจ
โดหินแข็ง
โอ้
จริงๆ
ไปเด้อ
โอ้ยอุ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 ้ย
โอ๊ยโอ๊ย Tanawat มึงตีกูแล้ว
อ้าวเหรอ
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เชี่ยเชี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมใช้ดาบเหล็กผมยังใช้ดาบหินอยู่โอ้โหแล้วผมไม่น่าเปิดซับไตเติลเลยเว้ย
ชิบหาย
วิซันแต่ซอมบี้เด็กมันก็เข้าบ้านได้ดิ
เต็มหน้าจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดาบเหล็กก่อนเพื่อเปลี่ยนยุคแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 หนี
แต่ซอมบี้เด็กก็เข้าบ้านได้ดิ
อะไรวะกูสาห์จะเสพบรรยากาศฝนตก
แล้วมันมีคนนอนโอ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเตอร์ที่
โอ้ยไอ้พวกบ้าเอ้ย
อุ้ยตายละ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกแบบนี้ควรตีนแน่นอน
โอ้โหโอ้โห
เรือนั้นมันอะไร
อุ้ยอุ้ยเชี่ย เชี่ยอุ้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 ย
ฝั่งนู้นเขาเป็นอะไรกันวะแม่งอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายกันอยู่สองคนน่ะ
อุ้ย อุ้ย
เป็นบาบูลิงกากากกากา
ยิบอ่า
เออ
ช่วยด้วยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
วัดเดอะ อยู่ไหน
โอ้โห
ครีเปอร์เอาแมน
โอ้โหโอ้โหเลือดเหลือครึ่งหลอดทำไงวะโอ้โห
เดี๋ยวผม
วัดวัด
ไป
ไปทำกูนะ
อืมเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว Tanawat ตายของตกมาท่องไว้ในใจตายของตก
ตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมรับหน้าที่ไปหาของเองนะ
ตายแล้ว
เอ้ยเด็กรับจ้างว่ะไอ้บอย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มากลับบ้าน
บ่อย
เฮ้ย
กันเถอะ
เซิร์ฟเรามีบ่อยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวงั้นผมครับอันนี้เลย
มาเอาเรือผมผมจะขับไปเอง
โอเคมาละมาละ
จะมารอไหม
ไม่รู้ว่าทำไม่สวยก็โดนอ่ะ
โดนใคร Shopee วะ
ใครช้อปปิ้งมาวะ
ใครชอบพี่
เขา Shopee กูเอง
ของเต็มแล้วของเต็มแล้วขอฝากของก่อน
เอ้ยกล่องผม
เอา กองผม
กล่องคุณสองอันบนนี้ หนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสอง
หนึ่งซองเลยนะ
แล้วเดี๋ยวนะ
เนอมาแต่ไกลเลย
กล่องที่ผมทำนี่คือยังไงวะ ไม่ใช่มาแล้วกันเดี๋ยว เก็บของก่อนตอนนี้ของเต็มหมดแล้ว
ครับครับพวกให้
โอเคครับเพื่อการประหยัดเวลานะฮะเราดิดนี้ไม่เป็นนะฮะเราต้องทุบโต๊ะนะฮะ
ครับพวก ทุบโต๊ะ
มันได้ยินปะวะ
ทุกทีคอมพังไอ้เหี้ยเปิดไม่ติดคราวนี้อดอัด
เย้มีใครมึงยังไม่มีพั่วมั่ง
ไม่
ผมมีพั่วเหล็กเอาไหม
มีพวก7 อันในตัวพี่อ่ะ
เดี๋ยวนะทุบโต๊ะแล้วมันเกิดอะไรวะ
ครับมาครับมาพวกจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วอ๋อใกล้แตกแล้ว
ใครจะแตกมาเอากับพี่อ่ะพี่มี7อัน
โอ้จะแตกแล้วจะแตกแล้วขอเอาได้ไหมจะแตกแล้วขอเอาได้
มาพี่แจสเปอร์มา
โอ้จะแตกจะแตก
พูดอะไร
อุ้ยไอ้จ่า น่าเกลียดจะมาแตกใส่ช่องพี่คอมพี่พังหมดนะ
เออ พูดอุ้ยไปมันแรงไปพูดอะไร
อะไร พวกจะแตกแล้วพวกจะ
อ่า สั้นสั้น ขอไม้หน่อยนะขอไม้
อุ้ย ไม่เอาเดี๋ยวตาย
ตายเลยครับอยากได้ของ
เอา ไอ้นี่นี่
<laughs> อย่าอย่าอย่า
โอเค
เห็นทรายนี่เหมือนหินปูนปะ
ใครมันตีฮะนี่
เฮ้ยพูดขออีกคนนึงมานอนเป็นเพื่อนผม
แฟน
โอเคเดี๋ยวผมนอนด้วยผมนอนด้วยมา
ขออีกคน
มันเป็นแฟนคลับมันเป็นแฟนคลับ
โอเคเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยเวรกรรม ผมเดินไปหา
ไอ้ซัน จ่ายมาเลยค่าเสียหาย
อุ้ย เวรแล้วเวรแล้วผมเจอ
ได้ครับ
จ่ายมาจ่ายมา
ไอ้กองโจร ตายแน่ๆ
สมุด enchant แล้วก็เพชร
เฮ้ยเอาอะไรมาไม่เอาอันนี้อันนี้คืออะไร
ตายละตายละตายละ
เอามาสองเอามาสองค่าเสียหายเอามาสอง
อ๋อสมุด enchant ครับ Efficiency
โอ้โหมันจังตามไหมอุ้ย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 ตายแล้วตาย
Efficiency
เอาสองพอเอาสองพอไม่เอาสามไปเอาไป
แล้วตายแล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อยู่ไหน
ขอของผมคืนด้วย
ตามมาบอกว่า โอ้ยวิ่งหนีเฮ้ยเจอ
อุ้ยของเยอะมากเลย
ขอของผมคืนด้วย
เสียงตายเสียงตาย
ขอของผมคืนด้วย
เฮ้ยเจออะไรวะนั่นน่ะนั่นมันบ้านดีกว่าเดี๋ยวผมไปบ้านดีกว่า
ของผมมา
อย่าบอกเป็นบ้าน
บ้านไม่มีแล้ว
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ฮะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปขอไปก่อนไม่ให้ไป
อุ้ย อันนี้เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ
วิกล่องอุ๊ยอุ๊ยของดีเก็บครับ
อ๋อโดนขโมยไปแล้วลืมอือฮะ อุ้ยมีเสียงแมงมุม
เสียงอะไรคุ้นๆเสียงอะไรคุ้นๆ
แมงมุม มันไม่มีแล้วอ่ะมันมีคนเอาไปแล้ว
แมงมุมนะไม่ใช่ creeper นะ
เออเสียง creeper นี่หว่าเดี๋ยวนะอะไรด้านล่างอ่ะ โอ้โหปัญหาผม
เรา
ของ
เฮ้ยอย่า
ไปข้างล่างกันเราไป
ผมมา
ตี
ข้างล่างกัน
ของผมมาหมวกเพชรนั่นของผมผมรู้
เนี่ย โอ้ยอันนี้ผมใช้
ผมเก็บมาสองใบเลย
หมวกเพชรไอ้ซันไอ้ซันเก็บหมวกเพชรไป
อุ้ย
แป๊บเดี๋ยวเอาของให้
โอ้ย
เอาทุกอย่างของฉันมาซะ
นะค่อยๆลงค่อยๆลงเดี๋ยวตายเดี๋ยวขาหักตาย
นี่อ่ะหมวกเพชรกับหนังสือเอาไป
เดี๋ยวเจอลาวามันอันตราย
ไม่มีแล้วครับเหล็กอะไรขโมยคนอื่นตอน
ขุดสิครับอันตรายก็ขุดสิครับ
อุ้ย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 
แม่ขออีกนิดนึงได้ไหม
ไม่จริงผมมีเหล็กนะแต่ว่าผมไม่ได้เผา มีเหล็กดิบอยู่
โอ้ยจะมาเบียดทำไมล่ะ
จะขึ้นด้านบนจะขึ้นไม่ได้โอ้โห เฮ้ย เหล็ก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  deepslate อ่ะฮะ
อุ้ย
มันมีก้อนเดียวโคตรโคตรคุ้มค่าเลย
อยู่นี่
กูลงมาทำไมเนี่ย กูลงมาแล้วกูได้อะไรนอกจาก เหล็ก
ไหนวะ
โอ้โหลงมาไม่มีหาอะไรเลยหลอดอาหารหมดด้วย
เนี่ยเหล็ก อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายใจเย็น
กลับดีกว่า
เดี๋ยวเอาหินมาเอาหินมาเอาหินมาเดี๋ยวเอาหิน อ่าฮะเอาโอเคต้องไม่ต้องละเดี๋ยว ทำที่ยืนก่อน
กลับขึ้นไปเจออนาคตที่สดใสข้างบน
อือฮึ
เออ
อ่าฮะผมขุดเหล็กก่อนดีกว่าผมต้องการเหล็กพอดี อุ้ย
อะไร
อุ้ยเจอเหล็กแป๊บนึงต้องรีบขุดแล้ว
ขอซื้อรับออฟซีหน่อย
เจอทองด้วยอุ้ย
ใครมีขาย
คุณผมเจอเพชรว่ะแต่ว่า
ออฟซีอันไหน
เอ
ผมเจอเพชร
ไหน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  ไหน
อ creeper creeper creeper
คุณเดินมีฝั่งนึงนี่เจอเพชรนั่นน่ะด้านหน้า
ไปเลย
คุณขุดให้หน่อยผมไม่มี pickaxe เหล็ก
อุ๊ย เดี๋ยวเราแบ่งกันใช้ทำโต๊ะ enchant กันไอ้จาหายไปไหนวะจามันควรจะมาอยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอวะกูจำได้ว่าคนที่กูชวนเนี่ยคือจานะไม่ใช่ Tanawat แล้ว Tanawat มายังไงแล้วจาหายไปไหน
ผมก็ตามคุณมาเลยแหละ
หาไม่เจอ
อุ้ย Tanawat พี่หิว
ฮะอะไรอ่ะ
พี่หิว
เดี๋ยวผมให้อยู่ไหนอ่ะเอาลงแล้วเอานี่ผมถืออุ้ยติด ผมถือเนื้ออยู่อะเอากินไหม
นี่นะครับเราได้ออนิทิกมาแล้ว
เอาไป
แล้วโยนลงมาข้างล่างทำไม
อุ้ย
โอ้ my god ไอ้
เจอเพชรด้วย
เดี๋ยวขุดเองครับ
อุ้ย
ออนิทิกเต็มตัวแล้วครับผมตอนนี้
ฮะ
พี่ขอถอนคำพูดที่พี่ว่าเองว่าเองโยนเนื้อลงมาข้างล่างทำไมเพราะเองทำให้เราเจอเพชร
อ๋อ เสียงซอมบี้
มันซ้อนกันอะโอ้ย
ถ้ามัน
ตีผมทีนึงหน่อย
มีเสียงซอมบี้เสียงแหลมๆเลยเนี่ยอันตรายเพราะมันคือเสียงซอมบี้เด็ก โอ้
โดนช็อตมันก่อนโอ้โห
มาเดี๋ยวผมตี
Tanawat เล่น Tanawat ใช้เมาส์เล่นจัดการเลย
โอเค
เอาเลย
แต่ผมไม่มีโล่ดิเวรแล้ว
ครั้งเดียวพอเออขอบคุณ
ไม่ต้องห่วงตายมัน เออ
Tanawat มีอาหารเปล่า
ฮะ มีอยู่8 ชิ้น
เยี่ยม อุ้ยกินพะโล้ก่อนนะทุกคน
ไหนวะขอเชิญ
กินอะไรกินอะไรกินอะไรพะโล้
ข้าวพะโล้
โอ้โห
งอม
มาเราจะดูพี่ไอกินข้าวดูแบบ <laughs> อุ้ย นี่ทำไม
วัวถึงพื้นดินแล้วขึ้นแหมขึ้นมาตั้งนานเหนื่อยแย่เลย
สอง
ครับผม ใช่ครับโคตรโคตรโคตรไอ้นี่เลยแต่ว่าตอนที่คุณพูดอะไอคอนโซลมันยังขึ้นอยู่เลยนะว่าแบบคุณ
อืม
warp มาหาผมเฮ้ย
ไอ้
เกมโหมด creative mode เลยพี่อะพี่แจสเปอร์
ไม่เอา
ไม่เอาเราต้องเล่นแบบเร็วๆคนเขากำลังอัดคลิปอยู่อย่างเช่นโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวละเวละเวละผมเจอ Vindicator มันยิงผมละ
สภา Tanawat creative mode ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
อุ้ยยิบหาย ลูกธนูหมดชิบหาย
อะไรเนี่ยเ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย shit อุ้ย shit
แป๊บนึง
พีเลเจอร์ยังน่ากลัวน้อย
holy moly holy moly holy moly วิ่งไม่ได้แล้ว
เอาแล้วของหายเอาขวาน
เอ๊ะฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง ผมฆ่าละไอ้ฆ่าที่มันเป็นคนถือหน้าไม้อะ
อ่ะ
เราวิ่งวนไปเรื่อยๆนั่นแหละวิ่งวนไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยตีมัน
นี่ แป๊บนึง
เนี่ยพวกมันอยู่นี่
โอ้ เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บ
อู้ยแล้วเดี๋ยวตายไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วเว้ยไม่ยุ่งแล้วเฮ้ยแต่ว่าดีนะเฮ้ยมาแล้ว
พี่ไอ้แม่เรียกผมแล้วอ่ะ
อุ้ยอู้ โอ้ โอ้โหเลือดเหลือเลือดเหลือหลอดเดียวไม่น่าไปหามันเลย
พี่ไอ้ไปก่อนนะ
โอ้ชุดโอ้ชุด โอ้ชุดเลือดเลือด
เดี๋ยวก่อนไป
ลาก่อนเจอกันพรุ่งนี้
ขโมยของคืนก่อน
โอเคโอเคอุ้ยอุ้ย
ไปแล้วเหรอกัน
โอ้โหไม่แม่ง
ต้องไปแล้วอ่ะแม่เรียกแล้วบ๊ายบาย
นะ
เจอกันจ้ะ
เลือด เป็นเลือดผมเหลืออยู่หลอดเดียวมันนึง ผมฆ่าตัวหนึ่งได้แต่ว่าอีกตัวหนึ่งแม่งไม่ผมฆ่ามันไม่ได้ละ
ใครแล้วโจรมาหากูนะกูจะฆ่ามันเพราะกูแดกข้าวอยู่
คืออะไรอ๋ออุ้ยตกใจหมดอุ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรหืม
ทำไมครับทำไมครับ วายตีไม่โดนวายวายวาย
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายของตกแมว ตบ
อุ้ย
อ่ะดีนะ
เติมเลือดให้เติมเลือดให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครฆ่ากูตายจะโกรธมากเลยเวลกูมี15แล้ว
นี่นะโอเค save เตียงไว้เพื่อความปลอดภัย โอเคมีคนอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เว้ย
กลายเป็นนารูโตะไปแล้ว
เฮ้ยคุณครับผมขอ เพชรอันนึงครับผม อุ้ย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  ช่วยด้วย อุ้ย เดี๋ยว
อันตรายนะครับอันตรายแบบนี้อันตราย
อุ้ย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  นึกเองได้วะ
อุ้ยอุ้ย
คุณนึกเองได้วะโอ้ my god อะไรเนี่ย อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายจะตายเขาบอกจะอุ้ยอุ้ย ตายแล้วตายแล้วโอ้ my god โอ้ นี่ครับนี่คือสารคดีนะครับพี่ไอ ตัวอันตรายนะครับค่าหัวประมาณ50,000นะฮะไม่อย่าฆ่าเขาเดี๋ยวเขาตาย เขาบอกว่าเขาห่วง XP ตัวเอง นะครับโอเคฮะ
ของไอ้พี่
โอเคครับเขาก็กำลังฆ่ากันอย่างดุเดือดนะฮะตอนนี้ นี่ผมนี่อันนี้มันน่าทำสารคดีไหมเนี่ย
สัตว์ป่าสู้กัน
อุ้ยเราเป็นครีเอทีฟอุ้ยเราเป็นครีเอทีฟเว้ย
เฮ้ยไอ้นี่โกงไอ้นี่โกงไอ้นี่มันโกงไอ้นี่มันโกงกดอะไรไปเนี่ย ไอ้นี่มันโกงมาทำ game mode ก่อนทำ game mode เป็นแม่แต่จะเป็นผู้อะไรนะ กับ game mode พี่ไอซ์ไป
Tanawat
<laughs> เอาก็บอกว่าห้ามอยู่เคที
โดนแบน
ไม่ ไม่
ไอจาชอบเลยพอจะแบนให้เนี่ย
ไม่ ไม่ นี่พี่ผมพี่จะเปิดที่ผมขนาดช่วยคุณนะคุณ โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้เราก็จะทำการจบรายการไปเพียงแค่นี้ก่อนขี้เกียจเลยละ โอเคบาย
ไม่จบครับอี
ไม่จบไม่จบ ไอ้นี่ก็บ๊ายบายกันแล้วครับบาย อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs>